มาลื้อคดีเพื่อให้ความเป็นธรรมกับ
อืม
ดาบตำรวจวิเชียรกลั่นประเสริฐผู้ตายได้เนี่ยนะฮะ ไม่รอด นะฮะเพราะว่าอันนี้ถือว่านายกลุงตู่เนี่ยนะฮะ
อืม
ยื่นมือเข้ามาเอี่ยวแล้ว
ค่ะ
นะครับเพราะลงนามเนี่ยแต่งตั้งเองนะฮะตอนนี้นายกกำลังแถลงอยู่ใช่ไหมครับทีมงานฮะแถลงหลังประชุมครม.นะฮะขอเกี่ยวสัญญาณสดหน่อยขอดูหน่อยสดๆนะฮะว่านายกกำลังพูดประเด็นอะไรนะแต่ว่ามีเรื่องคดีบอสอยู่แน่นอนนะฮะ
ใช่
สถานมีนิทรรศการที่สนามหลวง ผมก็ไม่อยากให้เพียงคนมาดูมารับอนุนีแจกกลับไปอะไรไม่ใช่ ต้องเป็นแหล่งที่เรียนรู้ ผมก็ให้คนต่างจังหวัดมาดูด้วยที่ว่าเอ๊ะวันนี้เรามีข้าวยังไง ข้าวพันธุ์ใหม่เรามีใช่ไหม89 87เนี่ย ข้าวพันธุ์นุ่มเมื่อกี้ก็ลองรับประทานดูก็นุ่มลิ้นดีนะ แล้วก็มีกลิ่นหอมนะเม็ดมันฟูขึ้นหม้อด้วย
ฮะ
สำคัญก็คือราคา
อืม
เดี๋ยวมาพูดเรื่องข้าวสิท่านนายกฮะเนี่ยเราจัดข่าวเที่ยงเรายังไม่ได้กินข้าวเที่ยงกันเลย <laughs> รู้สึกหิวแล้วนะ
โถพี่เบิ้มหิวแล้วแต่นายกพูดเรื่องของคดีบอสด้วยนะคะ
นายกพูดนะฮะเดี๋ยวทีมงานเดี๋ยวจะเอาประเด็นมาให้ดูนะฮะว่า
ค่ะ
นายกลุงตู่ลงนามในคำสั่งสำนักนายกนะฮะขอคำสั่งสำนักนายกขึ้นมาก่อนเลยนะฮะ
ค่ะ เราดูตัวคำสั่งกันก่อนนะคะ
นะฮะ คำสั่งที่ 225/2563 เรื่องแต่งตั้งกรรมการ